สวัสดีครับส่องชัดๆวันนี้กับ พระรูปหล่อปั๊มเหมือนหลวงพ่อชม วัดอินทารามหรือวัดตรุก อำเภอสัพยาจังหวัดชัยนาท พระรุ่นนี้ สร้างเป็นรุ่นแรกในปีพุทธศักราช 2515 เรามาดูรายละเอียดของพระพิมพ์นี้กันเลยครับ เบื้องต้นครับเราดูถึงความคมชัด ผิวพรรณของพระ มิติของพระ ด้านหน้า ด้านหลัง ด้านข้าง ด้านใต้ฐาน ต่อจากนั้นครับเรามาส่องชัดๆครับ เบื้องต้นครับเราดูไปที่บริเวณใบหน้า ดวงตาทั้งสองข้าง จะเป็นเม็ดนูนขึ้นมา เปลือกตาบน ทั้งสองข้างให้เราสังเกต จะเหลียวเล็กและคมมาก เปลือกตาล่าง จะซ้อน ในเบ้าโดยดวงตา ร่องจะลึกเป็นมิติเล็กน้อย เหนือเป็นด้านบนจะเป็นหน้าผากรอยเหี่ยวย่น จะเป็นคลื่น บริเวณด้านข้าง ใบหูจะกาง บริเวณจมูก จะโค้งมนโด่ง เป็นเหลี่ยมสัน ร่องแก้มจะยุบ เล็กน้อย ร่องปากจะลึก บริเวณปาก จะเป็นจะงอย ต่อจากนั้นเรามาดูใต้คาง เราจะเห็นลูกกระเดือกสองลูก ลูกบนและลูกล่าง จะเห็นเด่นชัด ร่องไหปลาร้า จะยุบตัว เป็นมิติเป็นแอ่ง กลีบริ้วจีวร จะเป็นสันตั้งสามเหลี่ยม ลักษณะ จะเป็นขั้นบันได สังคติ จะพาดและมีอักขระยูนูนขึ้นมา เส้นอักขระจะนูนขึ้นมาและเรียวคม บริเวณมือ ทั้งสองข้างนิ้วโป้ง จะหนา ร่องนิ้วชี้จะเรียวเล็ก ระหว่างหัวไหล่แขน ทอดลงมา จะเป็นสันเหลี่ยม ด้านขวาที่เราเห็นกลีบริ้วจีวรจะเป็นกลีบดูเป็นธรรมชาติร่องนั้นจะลึก จะหลดมาจนถึงหน้าตัก ชายจีวร จะเป็นสันเหลี่ยม เส้นด้านใน จะเรียวคม บริเวณเท้า โค้งงอและนิ้วเท้าจะเห็นได้ชัด เส้นกลีบจีวรที่คลุมจะเป็นสัน ด้านล่าง เป็นแท่น อักขระ อักษรจะเป็นแท่ง ต่อจากนั้นเรามาดูด้านหลัง เริ่มจากบริเวณศีรษะด้านบน เกิดจากการกระแทกด้านหน้าสู่ด้านหลัง ใบหูจะปิ้นตั้งขึ้น ทั้งสองข้าง เริ่มจากด้านซ้ายก่อน หูจะปิ้นพับตั้งขึ้น ด้านขวา หูจะปิ้นพับตั้งขึ้น บริเวณสันคอ การกระแทกเราจะเห็นรอยของเครื่อง สันบ่าหัวไหล่จะเป็นเส้น สังคติที่พาดลงมายาว เป็นสันแท่ง อักขระยันนูน เป็นอุณาโลม กลีบริ้วจีวร แผ่นหลัง เส้นนั้นจะคม เป็นขั้นบันไดทั้งหมด กลีบริ้วจีวรจะเป็นศาสตร์เสี้ยน บริเวณข้อศอก ตุ่มด้านหลัง จะคมเป็นแท่งให้เราสังเกตด้วย ต่อจากนั้นช่วงฐาน จะเป็นเหลี่ยม ต่อจากนั้นเรามาดูด้านข้าง เริ่มจากด้านหน้าพลิกด้านขวามือเริ่มจากด้านข้าง ศีรษะ หู บ่า แขน เราจะเห็นร่องรอยการสับด้านข้าง ต่อจากนั้นเรามาดูด้านซ้ายมือ พลิกด้านหน้า เริ่มตั้งแต่บริเวณศีรษะด้านซ้ายมือตั้งแต่บริเวณศีรษะ ใบหู บ่า หัวไหล่ แขน บริเวณหัวเข่า สันข้างของแท่น ต่อจากนั้นเราดูใต้ฐาน พระองค์นี้จะเป็นเนื้อทองแดง การตัด ด้านหลัง จะอุดด้วยตะกั่ว ให้เราสังเกต สีผิวนั้นต่างกัน อุดตะกั่วพุทธคุณของพระรุ่นนี้จะโดดเด่นเรื่องเมตตามหานิยม โชคลาภสูง หนุนดวงชะตาสำหรับผู้ที่สวมใส่ และแคล้วคลาดถึงขั้นคงกระพัน เป็นอีกหนึ่งสายของจังหวัดชัยนาท ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการสร้างคลิปให้กับผมด้วยนะครับ หรือเข้าไปในช่องของ YouTube พิมพ์คำว่า ZJWM ZJWM 545953 จะเจอรายละเอียดของการทำคลิปพระก่อนหน้านี้ทั้งหมดสำหรับคลิปนี้ขอบคุณครับ